งานเข้าเจนนี่BLACKPINK กลายเป็นประเด็นดราม่าเข้าจนได้ กับคลิปวล็อกของศิลปินไอดอลสาวเจนนี่BLACKPINK ที่ปล่อยออกมา ถูกจับภาพได้ขณะที่เธอพ่นควันคล้ายสูบบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งหลายคนมองว่าการสูบบุหรี่ใดๆไม่ผิด หากสูบเป็นที่เป็นทาง ไม่ใช่สูบสถานที่ปิด และพ่นควันต่อหน้าคนอื่น เรื่องนี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ หรือชี้แจงจากฟากฝั่งต้นสังกัด ในขณะที่โลกออนไลน์มีการแชร์คลิปเพียงแค่วินาทีสั้นๆ และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลามเช่น เธอสูบบุหรี่ไฟฟ้าต่อหน้าคนอื่นจริงๆ เธออัปโหลดสิ่งนั้นในวล็อกของเธอเองโดยไม่ได้ตัดต่อออกจริงๆ แม้ว่าคนตรงหน้าเธอจะสูบบุหรี่ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ควรทำ การสูบบุหรี่ต่อหน้าพนักงานแบบนั้นหยาบคายมาก ฉันไม่สนใจเรื่องการสูบบุหรี่ของผู้ใหญ่ และก็ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นควรวิพากษ์วิจารณ์เช่นกัน พูดตามตรงไม่แปลกใจด้วยซ้ำถ้าเจนนี่สูบบุหรี่ แต่มันก็น่าตกใจที่เห็นว่าเธอไม่ใส่ใจแค่ไหนในขณะที่สูบบุหรี่ในพื้นที่ปิดตรงหน้า ปกติแล้วผู้คนจะไม่ทำแบบนั้น